เดี๋ยวเลยเด้อ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้หน้าดำแล้ว
มาพออีกแล้วกับหมูน้อยบินเดี่ยว Channel ครับมื้อนี้ก็สิพาไปเอาตอครับพี่น้องไปเอาตอมาเลี้ยงไว้นะครับเด้อ ไปกับไปกับเขาหลังว่างคือเก่าแล้วครับผมนี่อยู่นำกันนี่ละ
สวัสดีครับ
ไปมันมืดไปมันมืดอีกแล้วครับผม
ไปมันเพื่อนนี่ละ
ไปครับผมไป ไปกับผมมาหอดแล้วครับผมไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไงหั่งไปเบิ่งหั่งมัน มื้อนี้บ่ได้ไปทกปลาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเอาตอ ไป ไว้บ้านง่ายหมองง่ายหมอง เห็นแล้วพี่น้องบ่สูงปานใดครับพี่น้อง
สวยสวย
นี่ห้างกำลังงามพอดีครับ ไปพี่น้องขอเตรียมของก่อนเด้อครับไปเบิ่ง เบิ่งน้ำกัน เห็นไว้จะโดนนั่นล่ะ
สีมันงาม มันที่ ไปโดดกับตำกับอุบาทไปโดดมึง
ตำตัวมันบ่ได้เฮ็ดหยังมันวะฮะบ่ ย้ายไปไว้บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
เห็นเดี๋ยวจะไฟ ไฟคุ้มซอยเอา เพราะว่าเราเปิดไฟแจ้งบ่ได้เด้ ก่อนเดียวพออยู่มั้ง
พ่อพ่อพ่อไปนอกโดนมัน เลี้ยงไก่ ทดสอบว่าไหนให้ได้เขาเลี้ยง
ลองลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
ปล่อยไว้บ่ได้ มีคนจูดเบาเมิดมีแต่ทางสำนี
ไปครับผม เห็นบ่ล่ะเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ จับตาเบิ่งกันดีๆ
อัดเลยแหมไปคิดยังไง แย่งไหน น่ะเดี๋ยวเนี่ยมาหอยหอยมึงเป้า
ก่อนนี้นอกก่อน เฮียก็ลงก่อนอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหามเลย
ยังไม่ยังไม่อยู่ดีบางทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เลยพี่น้องเด้อ อัดเรียบร้อยครับผม
ง่ามมึงดิ
อัดเรียบร้อยครับกำลังงามๆนี่แหละหั่ง อ่ะเอาหนีบครับไอ้หนีบไป ให้ไอ้หนีบ ไปฝ่าซุนแห้งไปฝ่าซุนแห้ง โอ้กันไก่เพิ่นแม่
เอา
เดี๋ยวฝ่าฝ่าซุนแห้งเดี๋ยวฝ่าซุนแห้งแก กำลังอันนั้นอยู่
ไม่ได้คนเสียเนาะ
หมุนเข่าตัว
มันอยู่ไหน
พูดอยู่
โอ้ยเย่
พูดรายงาดิ
โอ้งานเดียวนี่เด็กขวดมัน
บ่บ่มันอยู่จับรายงาอยู่
นี่เห็นเลยขวดมัน
ก็เห็นขวนอยู่แต่ว่ามันจับรายงา กำลัง แม่เพิ่นกำลังดีดเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งมึง เดี๋ยวเข้ามานี่ นี่แตกก่อน เดี๋ยวเลี่ยมหมูก่อน
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเลี่ยมก่อนครับผม ตัดเมียบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮาบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดกินหรอกครับช่วงนี้
ไหลเนี่ย
นี่เฮ็ดแห้งเด้อแตกเลย
ผ่านผ่านผ่าน ง่าย งานหนึ่ง นอกไป
นอกจังใดดินก็ควักอยู่ ค่อย ห้างจะแตกเอาเอาทางหน้ามันออกก่อนนี่มั้ง ตัดหมูน้อยๆแน่ๆออกก่อนนี่เออ
เตะว่าเขาไว้ทดสอบ
เดี๋ยวป่ะ เปลี่ยนเขตเปลี่ยนเขตเปลี่ยนเขต
เอาตัวก็ออกมาได้วะ ออกมาแพ้เลยนะ
แตกห้างแตก
แต่วงไหน อุ้ยทำนี่รุดออกได้หมูนั่นไหม
เฮ้ยออกดิ
เร็วๆมาปิด
มันลุกออกไปทางไหนต้น อัดเข้าไปเลยว่าเป็นหยัง เออ บ่ต้องดันเออ
พี่นอกพอดีเลย ออกตัวนึง
เอาน้ำมันไปจุ่มใส่มัน ก่อนนี้มันตกลงหันลงหัน
เดี๋ยวนะมึงตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบพอดีเลย
เงียบแล้วเขาเปลี่ยนสำลีพอดีเหรอ
แน่นไปตัวนึง
เฮ้ย
เออ
บินไม่ใช่เหรอ ตัดเลยตัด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 โหลด
ตัวนี้เลย
บ่หูไปทางไหนบ่ นี่นี่นี่
เอ๊ะ เอาลงมาทางล่าง จะไปเหล่งกับมันไหมล่ะ
เฮ็ดจังไดคั่น
เบิ่งเบิ่ง
กล้าจับมาอยู่บ่
อืม
งานเขาอีกแล้วพี่น้องงานเขาอีกแล้ว <laughs> เสียสินอีกแล้วแต่ละคน
แบบนี้รุด
ตัดตัดเลยตัดเลย
ปวดมาเอานี่ มันต้องตัดงานแข็งมันตัดแต่
งาน
แล้วตัดงาน
ไปครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  มันล้วนแล้วบ่
บ่
เอาพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งน้ำกันครับ เมื่อกี้บ่ได้ถอดอันนั้นออก
นี่จับมันเครื่องไว้
โทรศัพท์มั่ว
บ่แม่นจับขวนไหมอย่าไปจับให้มัน เออจับขวนไหม เดี๋ยว ออกไป
เฮ้ย มันคือมันนอกว่ะ ออกแล้วออกแล้ว
เย็น เย็นแห้งกำลังแตก ค่าอย่าง นี่ของข้าอยู่
มาทางพี่บ้าง
เอ๊ะ
งานหน่อยๆนี่เนี่ย
เอ๊ะ
นี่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 
อันไหน
ทางพี่ เออเออต่อหัวเออ
เอ๊ะ
นี่มุนมุนหน่อยนี่หน่อย
มันออกดิเหรอ
นะ
ออกมาแล้ว ออกแล้ว
นี่เด้งานนี่เด้บ่ขาด
อุ้ยแตกห้างแตก
มาแล้วว่ะ
อู้แตกแตก
ข้างงานข้างงาน มันออกว่ะ
นอกแน่อยู่
ว่าอยู่มันข้างงานเดี๋ยวว่ะ
มีแนวหอดิ มีแนวหอดิบ่เนี่ย มีแนวหออยู่บ่ โตโตไตขึ้นมือ
มาตัดงานนี้ก่อนนี่
อ่าเอ๊ะ
นี่นิดหน่อยนี่
ตัดแค่งานนั่น
ไปสตาร์ทรถ เอาเอาของใส่รถไปเร็ว
หือ เอาเสือห่อไว้ดิ
อันนี้หาเนี่ยมาอัด
เอาสำลีอัดสำลีอัดเลย มึงสำลีอัดเร็วเร็วออกมาไหน มันจะบ่ได้ตัวไป อัดลงอัดลงอัด บ่แม่นเอาถุงเอาสำลีแม่ปุ่มปุ่มมัดไหม ง่ายกว่านี้ เออ มันนอกอยู่หรอก
ว่าแล้วมันต้องฆ่าว่ะ งานเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เสียดายเสียดาย นี่ไปใส่ไหลมันตายดิ มันสิตาย ออกไงวะออกมา อุ้ย ถือห้างออกถือห้างออกนี้ ออกมาไหนอีก
ไปพี่น้องไปมือบ้านครับผม งานเขาห้างแตกห้างแตก ได้แล้วครับผม กำลังกลับบ้านครับผมเอาไปไว้บ้านเนาะครับเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวให้ไอ้ขับรถโอ้ย <laughs> สำลีบิน ไปครับไป กลับบ้านครับ แม่กำลังออกมาครับผม เฮ้ยห้างลนห้างกูห้างกู <laughs> กูออกมาแล้วไปไปเฝ้าไป
นอกวะ
นอกดู
น่าโจรออกหมดเลย ไว้ไว้ทางไว้ไหม ไว้ทางมันบ่แตกเรียกว่าถีก ว่าลมมันฟอกออกไป มีแรงไฟมาหา อ้าว
ไปครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านนะครับเนาะ
นี่มันง่ายเลย
แม่น กำลังเริ่มไต่ครับแม่กำลังไต่ใกล้จะฮอดบ้านแล้วครับผม ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไป
ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว เอาลวดมาเอาลวดมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฮอดบ้านแล้วครับผม เร็ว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 
แกไม่ที่ไหน
นี่
เฮ้ยมันอยู่ของเขาวะ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เอา
มัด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 
มึงเอียงแม่งมุนมึงเอาขาออกนี้ เอาขาออก หอยได้ปะ
มัดดูดู เอาครับขาวรางวัลกำลังจัดครับผม
นกก็มีเด้อพี่น้อง
ขาวรางวัลจัดเองครับ แค่นี้ไปเอามาก่อนครับโอ้ยเขาเจ้านำออกมาพอดีเมื่อกี้นี่
มุดผิด
มันตะบโยก พันใส่ตั้งเครื่องน้ำเหรอ แม่ไตไปแล้วระวังระวัง เพิ่นกำลังไต่นะครับเนาะ
เอาสามีออกตัวนี้เอาออกวะ
เอาออกออกมาเลย เรียบร้อยครับผม ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอสำนีซะก่อนครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ ไปครับผม จบภารกิจแล้วครับคลิปนี้
ขึ้นเลย
กำลังเริ่มขึ้นครับผม
โอ้ลูกหลายเลยเดี๋ยว
ไปรอเบิ่ง ต่อไปครับว่าเพิ่นจะก่อรังบ่ไปครับผม เพิ่นกำลังสิบิน ไปครับ ไปให้